Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมารวบรวมพวกเนื้อหาข่าวที่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์จีนสหรัฐนะครับเพราะว่าการประชุม G7 เพิ่งจบลงไป ถ้าพูดถึงเนื้อหาของ G7 เนี่ย ที่ประชุม G7 ก็มี เรียกว่ามาตรการที่จะออกมา คล้ายๆกับว่า ต่อสู้หรือว่า ขัดขาหรือว่าขัดขวางเนี่ยนะฮะ Belt and Road Initiative ของจีนก็พูดชัดเจนนะฮะว่าโครงการ Belt and Road Initiative เนี่ยไม่โปร่งใสนะฮะแล้วก็อาจจะไปสร้างภาระหนี้สินต่างๆให้กับประเทศที่อยู่ ในโครงการนี้นะครับซึ่งถ้าจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เพิ่งจะมาปะทุตอนนี้ก็ไม่เชิงซะทีเดียวเพราะว่าเรื่องนี้ ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นข่าวมานานแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้มี G7 เข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเรามองภาพของ ความขัดแย้งของจีนกับสหรัฐเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้มองแค่เฉพาะเรื่องที่ สหรัฐและพันธมิตรกลุ่ม G7 กับการประกาศครั้งนี้นะครับจริงๆจีนก็ออกมาตอบโต้เลยนะบอกว่าแบบ ไอ้โลกที่ถูกปกครองโดยประเทศเพียงหยิบมือเดียวเข้ามาถึง G7 เนี่ยมันหมดยุคแล้วนะฮะมีทำการ์ตูนมาล้อเลียน รูปถ่ายที่ผู้นำ G7 ถ่ายด้วยกันด้วยต่างๆนะแต่ผมจะย้อนพาทุกคนไปนิดนึงว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวเกี่ยวเรื่องจีนกับสหรัฐหรือจีนกับประเทศอื่นที่เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยมากมายนะฮะ เรื่องนึงที่ลงใน Financial Times น่าสนใจก็คือว่ามันมีการตีแผ่ออกมาบอกว่าขณะนี้เนี่ยเมืองที่เราเรียกว่า Smart City หรือว่า Safe City เนี่ยนะครับที่เป็นโครงการที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย มีกว่า 8,000 เมืองเลยนะที่ใช้อุปกรณ์ของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย ZTE หรือว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีของจีนเนี่ยซึ่งหลายประเทศก็เริ่มหวาดกลัวว่าเอ๊ะจะถูกคล้ายๆกับถูกสปายหรือเปล่า นะครับซึ่งจีนก็บอกว่านี่เป็นการกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าประเทศ ที่หวาดกลัวเรื่องนี้ก็พูดทำนองที่ว่าเอ๊ะจีนเนี่ย จะถึงขั้นว่าดึงข้อมูลขโมยข้อมูลหรือมีปุ่ม Q switch ที่จะทำให้ระบบ กริดต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันเจ๊งไปได้เลยหรือเปล่านะครับ ประเทศที่ใช้อุปกรณ์ของจีนอยู่ณขณะนี้ที่ทำ Smart City เนี่ยมีประมาณ64ประเทศนะฮะแล้วก็ 8,000 เมืองนะฮะกรุงเทพมหานครเข้าใจว่าอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ ใน64ประเทศนี้นี่ก็มีตั้งแต่ประเทศในเอเชียในแอฟริกาในยุโรปนะฮะประเทศพันธมิตรของสหรัฐเองหลายประเทศก็ใช้อุปกรณ์ของจีนอยู่ในตอนนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น point หนึ่งประเด็นหนึ่งนะฮะเรื่อง บริษัทเทคโนโลยีของจีนนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับ ในขณะเดียวกันที่มีความขัดแย้งกันระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยเรื่องของวัคซีนก็ออกมาต่อสู้กันนะฮะแต่ว่าไม่ได้สู้ตรงๆนะเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์เยอะนะฮะก็คงจะไม่ได้สู้กันตรงๆ แต่ว่าก็เป็นวัคซีน diplomacy นะฮะ ก็คือว่า มีการให้ วัคซีนนะฮะกับประเทศต่างๆ เพื่อเป็นเหมือนกับ อาจจะมีผลประโยชน์ทางการทูตหรือเปล่า แบบนี้ก็มีคนสงสัยเหมือนกันนั่นก็เป็นเรื่องที่ 2อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องของอังกฤษนะฮะ เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องว่า คนที่ มีถิ่นพำนักเดิมอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยย้ายไปที่อังกฤษด้วยวีซ่าพิเศษที่ทางอังกฤษออกให้เนี่ยนะครับ เนื่องจากการที่มีการปราบปรามนะฮะผู้ชุมนุมในฮ่องกงตั้งแต่มา2ปีที่แล้ว ไอเหตุการณ์ฮ่องกงเนี่ยก็ทำให้มีคนย้ายจากฮ่องกงไปที่อังกฤษเยอะนะฮะแล้วก็ ดูได้จากหลายตัวเลขนะอย่างในบ้านในฮ่องกงก็มีการประกาศขายเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับที่บ้านที่อังกฤษเองเนี่ยก็มีคนหาซื้อเพิ่มขึ้นเยอะมากเช่นเดียวกันนะ มีการคาดการณ์ว่ามีการย้ายไปแล้วเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลักหมื่นคนนะฮะแต่ว่าโควต้าของวีซ่าเนี่ยเขามีเป็นล้านนะเพราะฉะนั้น5ปีต่อจากนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่า คนที่ย้ายถิ่นฐานจากฮ่องกงไปอังกฤษเนี่ยนะครับ จะ สูงได้ถึงเป็นหลักล้านนะฮะแล้วก็มีการ เรียกว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่โตมโหฬารถึงขนาดที่ว่าคาดการณ์ว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะสูงได้ถึงประมาณ 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเยอะมาก นะฮะเยอะมากนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ได้ถูกอาจจะไม่ได้พูดถึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีนโดยตรงนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องของประเด็นที่ใหญ่เหมือนกันในที่ประชุม G7 ก็คือเรื่องของภาษี นะครับที่บอกว่าจะมีการกำหนด global minimum tax rate ไม่ให้มีพวก tax haven เกิดขึ้นอีกต่อไปนะฮะไม่มีไปทำแบบภาษีที่เบอร์มิวดาอะไรพวกนี้อีกแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ย จะกระทบกับบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐจะมากกว่านะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยนโยบายเรื่องภาษีเองเนี่ย กับบริษัทจีนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องตรงๆนะวันนี้นะครับแต่อย่าลืมว่ามีบริษัทจีนจำนวนมากที่ลงทุนอยู่ในต่างประเทศแล้วก็มีโครงสร้างภาษีที่ซับซ้อนมากเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องไปด้วยเหมือนกันเช่นกันนะครับอันนี้ต้องจับตามองต่อไปเพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ เรื่องใหญ่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าการที่สหรัฐเนี่ยยินดีที่รัฐบาลเงาเมียนมาเสนอสถานะพลเมืองชาวโรฮิงญาหากว่าช่วยต่อสู้กองทัพพม่านะฮะซึ่งอันนี้นี่ประกาศมาจากแอนโทนีบลิงเคนเองเลยนะฮะบอกว่าแอนโทนีบลิงเคนเนี่ย แสดงความยินดีต่อคำสัญญาของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาของพม่านะครับที่เสนอสถานะพลเมืองเมียนมาให้แก่ชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมโรฮิงญาที่อาสาจะช่วยรบกับกองทัพเมียนมานะครับซึ่ง Voice of America เนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีบลิงเคนเนี่ยทวีตในข้อความนะบอกว่า คำสัญญาของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG National Unity Government การส่งสัญญาณที่สำคัญไปถึงทุกคนที่พยายามสร้างอนาคตทางประชาธิปไตยที่ครอบคลุมขึ้นในเมียนมานะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแสดงความยินดีที่รัฐบาลเงาพยายามแก้ไขปัญหาการเลือกปฏิบัติและการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวโรฮิงญานะฮะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวโรฮิงญาหลายแสนคนจากรัฐยะไข่ต้องอพยพไปยังบริเวณชายแดนติดกับบังกลาเทศจนถึงตอนนี้ ประเด็นเรื่องนี้ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับจีนก็เพราะว่ารัฐบาลจีนก็ค่อนข้างจะมีทีท่าที่ชัดเจนว่าเหมือนกับ ให้การสนับสนุนรัฐบาลทหารของพม่า นะครับ พอสมควรก็ไม่ได้ออกตัวแบบแรงแบบขนาดนั้นแต่ก็เราก็พอจะเห็นชัดตั้งแต่การคัดค้านเรื่องแถลงการของ UN นะฮะแล้วตอนนั้นนะครับซึ่งก็น่าสนใจในประเด็นนี้อีกเรื่องนึงแน่นอนครับเรื่องของ ไต้หวันนะฮะทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ความขัดแย้งบริเวณนี้ เมื่อวันที่16เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นกับสหรัฐเขาเจอกันใช่ไหมฮะแล้วเขาก็แถลงการร่วมมาอาจจะเป็นแถลงการประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีการใช้อ้างพูดถึงไต้หวันแบบตรงๆนะฮะปกติเนี่ยแถลงการทางการทูตเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงนะฮะแต่ว่าอันนั้นไม่หลีกเลี่ยงเลยนะเขาพูดตรงๆไปเลยทีนี้พอพูดอย่างนั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็น่าสนใจว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่า อเมริกาใส่ pressure ลงไปบริเวณนั้นมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวก็ดีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจีนลด activity ของการส่งเครื่องบินไปแถวๆเขตห้ามบินของไต้หวันนะฮะเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าวันที่1กรกฎาคมนี้ครบรอบ100ปีของ พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาอาจจะชะลอ activity นิดหนึ่งตอนนี้นะฮะบริเวณแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าวันที่1กรกฎาคมนี้เนี่ย สีจิ้นผิงจะประกาศอะไร นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะปิดพอดแคสต์ด้วยการเล่าบทวิเคราะห์ของหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเนโตนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็น คณบดีของ มหาวิทยาลัยเทิฟส์ที่สอนเรื่องกฎหมายนะฮะ ก็เขียนหนังสือเรื่อง 2034 A Novel of the Next World War นะฮะ พูดถึงความเป็นไปได้ ของ การมีมหาสงครามหรือว่าสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยระหว่างจีนกับสหรัฐแล้วก็ตั้งคำถามว่าใครจะเป็นคนชนะนะฮะ จริงถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือเล่มนี้นะก็จะบอกว่ามันไม่มีคนชนะสงครามจริงๆเพราะว่าความสูญเสียมันจะเยอะมากอาจจะไม่ใช่ชนะแต่ว่าต้องถามว่าใครแพ้มากกว่านะฮะนั่นจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเขียนว่า กำลังทหารระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับเพราะมันมีเรื่องทั้งงบประมาณกำลังพลอากาศยานพันธมิตรสภาพภูมิประเทศเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของ Cyber Security เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ถ้าวัดกันด้วยงบประมาณอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกว่างบประมาณปี 2020 นะฮะของงบกลาโหมของสหรัฐเนี่ยเป็นประมาณสัก3เท่าของจีนด้วยนะประมาณอยู่ที่ 700,000 ล้าน เหรียญสหรัฐของจีนอยู่ที่ 200,000 ล้านแต่ พูดแบบนั้นอาจจะทำให้เห็นภาพไม่ชัดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนไม่ได้พึ่งจำนวนทหารที่เข้ามาโดยสมัครใจแบบสหรัฐสหรัฐต้องสมัครเป็นทหารใช่ไหมฮะ เพราะว่าจีนมีระบบเกณฑ์ทหารอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้กองทัพของจีนส่วนใหญ่ก็ประจำการอยู่แค่เอเชียตะวันออกแต่กองทัพสหรัฐเนี่ยประจำการอยู่ทั่วโลกค่าใช้จ่ายในการเอากองทัพไปประจำการอยู่นอกพื้นที่ไกลๆยิ่งไกลยิ่งแพงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงงบประมาณนะในประเด็นงบประมาณเนี่ยอเมริกาอาจจะชนะจีนแต่ดูงบประมาณอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะฮะ อันที่สองดูที่เรือรบครับสงคราม เขาคาดกันว่าถ้ามันมีสงครามตอนนี้นะ กองทัพเรือเนี่ยจะสำคัญสุดนะฮะถ้าดูที่เรือรบเนี่ยถ้าดูจำนวนเรือจีนมีเรือเยอะกว่านะฮะมีเรือเยอะกว่า 300-350 ลำจีนผลิตเรือเร็วมากนะครับโดยเฉพาะเรือที่ไม่ได้เป็นเรือเทคโนโลยีสูงไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ใช่เรืออะไรพวกนี้เนี่ยเรือพวกยิง missile เรือฟรีเกตเนี่ยนะครับ ผลิตได้สัปดาห์หนึ่งลำหนึ่งถือว่าเร็วมากๆนะฮะ แต่ว่าเรือของสหรัฐแม้จะมีน้อยกว่าแต่ส่วนใหญ่เป็นเรือที่ซับซ้อนใช้เทคโนโลยีสูงกว่านะครับมีขนาดใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็มีระบบในการสู้รบทั้งจู่โจมและตั้งรับที่เหนือกว่าแล้วก็กำลังพลมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ นอกจากนี้เนี่ยระบบการบัญชาการของสหรัฐเนี่ยนะฮะที่ integrate หรือว่ารวบรวม การทำงานระหว่างเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินเรือดำน้ำนะครับกองกำลังต่างๆทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเนี่ย เป็นระบบที่เชื่อมโยงกันได้ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะ รวมศูนย์สั่งการบัญชาการเนี่ยจะทำได้ดีกว่าถ้าว่าที่เรือรบเนี่ยก็ต้องบอกว่ากองทัพเรือณวันนี้เนี่ยนะครับของสหรัฐจะมีแสนยานุภาพสูงกว่า หากวัดกันด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์นะครับ คือในการสงครามที่เป็นสงครามจริงๆที่ยิงจรวดใส่กันเนี่ยภูมิศาสตร์สำคัญมากนะฮะ แล้วถ้าเกิดจะเกิดสงครามตอนนี้ถามว่าที่ไหนน่าจะเป็นที่ที่มีโอกาสเกิดมากที่สุดคำตอบก็คือทะเลจีนใต้ ถ้าทะเลจีนใต้เป็นที่ที่มีโอกาสเกิดมากที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าจีนได้เปรียบอย่างมากนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยใกล้ประเทศจีนนะฮะการส่ง กองกำลังเข้ามาการส่งทรัพยากรต่างๆการสนับสนุนนะฮะเรื่องของเสบียงเรื่องของอะไรระบบซ่อมบำรุงเนี่ยง่ายกว่าสหรัฐมากนะครับแม้ว่าสหรัฐเองจะมีกองทัพอยู่ใกล้จะมีกองทัพฐานทัพอยู่บริเวณนี้นะครับแต่การสนับสนุนก็จะยากกว่าของจีนเยอะอยู่ดีนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยจีนยังสร้างเกาะเทียมหรือว่า man-made island เนี่ยในทะเลจีนใต้จำนวนมากนะฮะซึ่งทำให้การป้องกันการโจมตี จากฐานทัพสหรัฐเนี่ย ทำได้นะครับแล้ว ก็สหรัฐเนี่ยมองพวกเกาะเทียมพวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่จมไม่ได้นะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยในทาง ภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับจีนได้เปรียบเยอะมาก เครือข่ายพันธมิตรในเอเชียนะครับนะฮะถ้าพูดถึงเครือข่ายพันธมิตรในเอเชียเนี่ยก็ต้องบอกว่า สหรัฐอันนี้น่าจะได้เปรียบนะฮะเพราะว่าสหรัฐนี่มีทั้งเกาหลีใต้ออสเตรเลียไต้หวันอินเดียนะฮะ ญี่ปุ่นนะฮะนี่พูดถึงในเฉพาะในเอเชียนะครับส่วนจีนเนี่ยก็มีรัสเซียมีอิหร่านนะฮะแล้วก็มีปากีสถานฟิลิปปินส์ดูแล้ว ยังไงเนี่ย น่าจะยัง ถ้าเป็นพูดถึงพันธมิตรนะฮะน่าจะยังสู้ไม่ได้แต่ว่า รวมๆแล้วเนี่ยคำถามคือใครชนะต้องบอกว่าถ้าสู้วันนี้นะฮะจีนแพ้ ค่อนข้างแน่แต่ถ้ารอไปอีกสัก10 ปีเนี่ยไม่แน่นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ถ้าเกิดสงครามขึ้นนะฮะความเสียหายจะมโหฬารมากทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่มีดีที่สุดนะครับ ความ เคลื่อนไหวล่าสุดของความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยน่าจับตามากแล้วก็น่าจับตามากเป็นพิเศษในวันที่1นะครับ1กรกฎาคมต้องรอฟังเลยว่าสุนทรพจน์ของสีจิ้นผิงเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรบ้างผมเชื่อว่าจะพูดประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสหรัฐเนี่ย เยอะแน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว